มาค่ะดูต่อทรงบ๊อบเทนะคะเริ่มด้วยการแบ่งสีมาตรฐานเหมือนเดิม นะคะเหมือนเดิมเลย แบ่งด้านหลังก่อน ทรงบ๊อบเท หรือว่าตัววีคว่ำนั่นเองจะต่างจากทรงบ๊อบตรงก็คือเราจะใช้เส้นแนวเฉียงหรือว่าแนวทะแยงนั่นเองก็คือ วัดจากตีนผมเนี่ยค่ะขึ้นไปประมาณ2นิ้วนะคะแล้วก็เอาหางหวีเนี่ยกดลงมาเลยค่ะอย่างนี้ นะคะ ทำให้เป็นบ๊อบเท ทำให้เป็นรูปตัววีคว่ำ ปลายผมที่เหลือเก็บให้เรียบร้อย ติดกิ๊บ อีกข้างหนึ่ง หางหวีกดขึ้นไป บิดปลาย ขมวดผมให้เรียบร้อย เห็นไหมคะตัววีคว่ำ อย่างนี้ ต่างจากบ๊อบตรงเมื่อกี้นะคะเป็นตัววีคว่ำ อย่างนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าทรงบ๊อบเทนะ เนี่ยซีกนี้ก็กดหวีลงมาซีกนี้ก็กดขึ้นไปทำให้เป็นตัววีประสานกันอย่างนี้ นะคะ ส่วนผมด้านหน้า ดูด้านหน้า เรียนต้องขยันฉีดน้ำให้ผมเปียกนะเราถึงจะแบ่งได้สวยเส้นถึงจะคม ผมถึงจะเรียบ นะคะ หางหวีทะแยงลงมาเฉียงลงมาอย่างนี้ให้เป็นแนวเฉียงเห็นไหมคะเมื่อกี้ทรงบ๊อบตรงเราตัดเราทำเส้นตรงอย่างนี้แต่อันนี้บ๊อบเทเราเฉียงลงมาอย่างนี้นะคะ นะ มันมีเหตุผลของมันนะคะว่าทำไมเราถึงต้องแบ่งเส้นตรงเส้นทะแยงเส้นเฉียงก็คือเวลาเราจะตัดนะคะ เราจะวางนิ้วตามแนวเส้นที่เราแบ่งเลยค่ะ อย่างเช่นเนี่ย เส้น เราใช้เส้นทะแยงอย่างนี้เวลาเราตัดบ๊อบเทเราก็จะต้องวางนิ้วอย่างนี้ ไหมคะเนี่ยวางนิ้วอย่างนี้เพื่อที่จะให้ผมมันเทนะคะ อีกข้างหนึ่ง เห็นชัดเนาะเส้นทะแยงอย่างนี้นะคะเส้นเฉียงมาด้านหน้าอย่างนี้นะคะอีกข้างหนึ่ง ก็เช่นเดิมเส้นทะแยงเหมือนกัน ใช้หางหวีให้เป็นประโยชน์นะคะ นี่ค่ะ อันอีกข้างด้านหน้าอีกด้านหนึ่งเห็นไหมคะ นะ ด้านหลัง โอเคนะคะสำหรับทรงบ๊อบเท ลองทำดู เดี๋ยวคลิปต่อไปจะอีก2ทรงนะคะแบ่งให้ครบ5ทรงเลยช่วงนี้เราเรียนแบ่งผมก่อนนะคะเปิดมาเราจะได้ตัดได้เลยนะคะ